นี่ครับ ลานจอดรถ อันนี้น่าจะเป็นลาน 1 หรือลาน 2 เนี่ยแหละ รถเต็มไปเบิดเลย นี่เป็นทางเข้าวัด เข้ามาในวัดละ
เจ้าหน้าที่ก็ อธิบายให้พี่น้องเข้าใจ สลายตัวออกไปก่อน
พี่น้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ขยับถอยไปหน่อยนะครับ ขยับไปถอยไปหน่อย แล้วพี่น้องระวังทรัพย์สินของท่านด้วยนะครับ ระวังทรัพย์สินของพี่น้องด้วย ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ถ้าท่านให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ของทางวัดนะครับ มันจะเกิด
พระสรงน้ำก่อน
งานฉลอง 99 พรรษา
อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะ แล้วแต่ศรัทธาท่าน เลย มาได้ไหม อ๋อ สองนิ้วอยู่นี่ยังมาไม่ถึง ลูกศิษย์หลวงปู่ได้ช่วยกัน
ของท่านค่ะ ขออนุญาตขอ check sound เสียงโยมเศรษฐีเลยนะคะ สาธุ
เราจะทำเป็นล็อกเลยให้เข้าตามช่องเลยนะครับ ให้เดินมาช่องเดียว อัคระแปลว่าเลิศนะครับ เป็นผู้เลิศ ส่วนบาตรนะครับพี่น้องตั้งอยู่ตรงนั้นเนี่ยใครจะ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า หลวงปู่ไม่ไหวไม่ไหว
สาธุ สาธุ
ไม่ไหวจริงๆครับต้องขออภัยด้วย พระผมเหลือไหมครับ ต้องถามคน
ที่สวยไหมคะ
ก็อยากให้ ต้องถามคนจัด แรกก็อยู่นี่แล้ว
ครับ ขอทางหน่อยครับ
แรกก็อยู่บนศาลาแล้วนะ มา ถามหาเขาแล้วเราไปไหนเนี่ย
อ้าวเศรษฐี
พี่น้องใส่ร่วมบุญกันได้นะครับ100 บาทพี่น้องรับวัตถุมงคลเนาะพี่อั้นช่วยบอกโยมเขาด้วยนะครับ บางคนเข้ามาเป็นครั้งแรกเขาก็คิวกันหน่อยนะครับต่อคิวกันหน่อยนะมีในพุทธศาสนาของเราเท่านั้นพี่น้องนะที่พี่น้องสาธุชนทุกคนนะมาแย่งกันเป็นผู้ให้นะครับนะหวังมงคลใส่ชีวิตนะหวังได้สร้างลิขิตบุญดี
พระที่รับแจกมา หลวงปู่รุ่นเก่าๆ ราคาอัพขึ้นแล้ว 300ผู้จัดรับบูชาคืน
พี่น้องร่วมบุญกันเนาะร่วมมาช่วยกุศลไต่ตัว100 บาทของท่านรับผ่านมานะครับ
ครับคนก็เริ่มเดินทางกลับแล้ว
ทุกขณะ หลายคนหลายท่านได้สร้างทานนะครับหลายคนนะครับตั้งใจมารับวัตถุมงคลนะครับที่ทางวัดแจกเนาะ
ซึ่งมีเศษ ขยะ ที่เหลืออยู่ เดี๋ยวก็จะไปเก็บ
อีกมากมายหลายคนไม่ได้รับแจกนะครับเพราะหลวงปู่ไม่ไหวพี่น้องก็ไม่มีน้อยใจ
ขยะซอยกรรมการวัดถ้าเป็นบุญกุศลนะครับสาธุ อันนี้ครับเป็นขยะที่เหลือเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลย เบิ่งจากมื้อเช้านี้ที่ ลานจอดรถบ่มีแทบหม้องสิจอดเลย ออกมารอบนี้ กลับกันหมดแล้ว